งานสี่เสาตัวลายเนี่ยก็จะมีความเป็นเหลี่ยมนะคะ แบบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตัวเส้นก็จะมีความเงานะคะ เส้นนี้เนี่ยก็จะมีความตันค่อนลายพาวายนะคะ ลายนี้เนี่ยก็จะเป็นลายที่ทนเนาะแล้วก็เป็นลายดั้งเดิมเลยนะคะ ที่คนนิยมกันเยอะที่สุดนะคะ มีแบบโปร่งกับแบบตันนะสามห่วงนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานตันนะคะ ปกติคือลายนี้มีทั้งแบบโปร่งแล้วก็แบบตันเลยนะคะ ตัวลายก็จะมีความเงาคล้ายๆผ่าหวายเลยจ้าโซ่ทับลายนะคะ อันนี้ใครจะบอกว่าตัวน้องเป็นลายเก่าลายดั้งเดิม แต่ขอบอกเลยว่าเป็นลายที่มีความคลาสสิกนะคะ แล้วก็ขายดีนะคะ เป็นลายที่คุณผู้ชายหลาย ๆ ท่านชื่นชอบโพสกริดหรือว่าลายโซ่น้ำมันนะคะ รุ่นนี้มาเป็นงานตันเนาะตัวน้องมีความตันมากนะคะ ก็คือถ้าใครเน้นใส่ประจำเน้นใส่ใช้งานนะคะ อยากได้เส้นเล็ก ๆ นะคะ เหมือนสองสลึงแนะนำตัวนี้เลยลายล้อแม็กนะคะ ลายนี้ก็จะมีความโปร่งนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวงานสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยจ้าตามาหรือว่าเลดอิตาลีนะคะ เส้นนี้ตันแล้วก็เงามากๆนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะจ๊ะบ้องอ้อยตัดเงานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลายขายดีเลยก็ว่าได้นะคะ ซื้อเป็นของขวัญให้คุณแม่หรือว่าซื้อเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่นะคะ ลายนี้ยังเป็นลายยอดฮิตอยู่นะ กระดูกมังกรนะคะ ลายนี้หลายท่านขอให้รีวิวตัวเส้นให้หน่อยนะคะ ตัวนี้ตัวเส้นจะมีความเงานะคะ แล้วก็ตัวลายนะคะค่อนข้างที่จะตันระดับหนึ่งค่ะ เบนกลมนะคะก็จะมีการแต่งข้างด้วยเนาะเส้นล้วนก็มีนะคะ ความยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็หาใส่กับจี้สวยๆเหมาะเลยนะคะ ความโปร่งก็กลางๆจ้ะหนีไม่พ้นลายเบนเนาะตัวนี้ก็คือสวยแล้วก็ตัวลายกลางๆนะคะ ไม่ถึงกับตันมากๆเนาะมีทั้งแบบแต่งข้างแบบเส้นล้วนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลือกใส่ได้นะจ๊ะลายสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ ลายนี้เนี่ยเป็นงานเม็ดข้าวโพดนะคะ ตัวลายมีความตันระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวงานนะคะ ตัวน้องเนี่ยจะเป็นขั้นๆแบบนี้เลยทั้งเส้นนะคะ ความยาว ยี่สิบ